เชลซีนะครับมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลไมเคิลโอลิเซ่ได้แน่นอนในซัมเมอร์นี้ โดยเชลซีนะอาจมีการพิจารณาแนบชาโลบาหรืออาร์มันโดโบยาเข้าไปในดีลนี้บวกกับเงินเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นการรายงานจากซามี่ม็อกเวลนะครับ ก็โอ้โหถือว่าโบยากับชาโลบาตอนนี้เป็นตัวเลือกแล้วนะสำหรับสโมสรเรานะครับที่ จะเกี่ยวพันกับดีลนี้ ซึ่งผมมองว่าถ้าแลกจริงๆผมขอแลกโบย่าดีกว่า เพราะว่าโบย่าเนี่ยไม่ได้เล่นกับทีมเราเลย แล้วก็พอเราให้โอกาส โบย่าได้รับโอกาสเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้ ก็ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรขนาดนั้นอ่ะคือฝีเท้าก็ยังไม่ได้เก่ง หรือไม่ได้ทำให้เราว้าวขนาดนั้นส่วนตัวนะผมมองว่า ถ้าแลกโบย่าบวกกับเงินเนี่ยเพื่อเอาโอลิเซ่มาเนี่ย ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่ และมันก็อาจจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยก็คือ หนึ่ง โบย่าอาจจะได้โอกาสมากกว่าตอนอยู่กับเชลซี ถ้ากลับมาเชลซีนะเอออาจจะได้โอกาสมากกว่า เพราะว่าถ้าอยู่เชลซีตอนนี้เนี่ยถามถึงตำแหน่งกองหน้าเนี่ยโอ้โหเรามีข่าวกับจอห์นดูรัน อาจจะได้จอห์นดูรันมาอาจจะได้ อาจจะมีนิโคลัสแจ็กสันอีกที่จะแข่งขันกัน แล้วก็ มันเบียดยากแหละเออถ้าเทียบกับฟอร์มที่เล่นล่าสุดกับเราเลยอ่ะเออส่วนตัวนะผมมองว่าไปคริสตัลพาเลซ มันก็อาจจะไม่ได้เบียดง่าย แต่มันก็มีโอกาสมากกว่าเชลซีเอออันนี้อยากให้โบย่าตระหนักด้วย ถ้าสมมุติว่าได้แลกดีลจริงๆนะ และมันก็ไม่ใช่แค่ซามี่ม็อกเวลนะครับที่บอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะพิจารณาใช้ชาโลบาหรือโบย่าบวกกับเงินนะครับก็เดลี่เมลก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเชลซีนั้นอาจจะพิจารณาใช้ชาโลบาหรือโบย่าบวกกับเงินสดเพื่อแลกกับโอลิเซ่นะครับถือว่าสื่อดังๆเนี่ยรายงานตรงกันเยอะพอสมควรนะครับก็รอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับชาโลบากับโบย่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าอยากให้ ทางด้านของโบย่าไปมากกว่านะเพราะว่าชาโลบาก็ยังเล่นดีอ่ะเออ ท้ายๆฤดูกาลอ่ะเล่นกับเรานะครับ มาที่รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย เชลซีนะจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในดีลของไมเคิลโอลิเซ่หลังจากที่พวกเขาเนี่ยต้องการผลักดันในดีลนี้จากฝั่งตัวของนักเตะก่อนเพราะพวกเขานะครับเชื่อว่านี่คือแผนการที่ดีที่สุดเลยนะ เราจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย เชลซีนะได้เริ่มปฏิบัติการในการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่า ตอนนี้เนี่ยเริ่มแล้ว อยู่ที่ว่าจะคุยกันได้ตอนไหนนะครับก็ ส่วนตัวนะผมมองว่าถ้าจะเอาอ่ะก็เอาไปเลยเออไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้าหรอกอยู่ที่ตอนนี้ ผมมองว่าใจของนักเตะก็คงจะอยากมาแหละสำหรับทีมเรานะครับถึงแม้ว่าทีมเรานั้นจะไม่ได้เป็นเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่อย่างน้อยเราก็มีบอลยุโรปให้เล่นเอออย่างน้อยเราก็มีบอลยุโรปให้เล่นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ยูโรป้าก็ตามเออแต่ส่วนตัวนะผมมองว่า โอลิเซ่ถ้าจะมาจริงต้องหวังถึงอนาคตถัดไป สองสาม ปีอะไรแบบนี้ถ้าทีมเราดีขึ้นกว่านี้อ่ะ มันก็มีโอกาสอยู่แล้วที่เราจะได้ไปนะครับก็มารอดูกันละกันว่าเชลซีนั้นจะปิดดีลได้เมื่อไหร่นะครับ มาที่เรื่องของโอ้โห กองหน้าตัวเทพของเรานะครับไอเฮียตู้นะก็ เอ่อเป็นรายงานจาก The Athletic นะครับบอกว่า หลายๆสโมสรตอนนี้จากซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะยังค้นหานักเตะจากยุโรปอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ในดีลของโรเมโลลูกากูเนี่ยเริ่มไม่แน่นอนแล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขายังจะสนใจอยู่ในตอนนี้เหมือน สิบสอง เดือนก่อนหรือไม่นะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้ ไม่แน่นอนแล้วจริงๆสำหรับการย้าย ตัวของลูกากูนะครับมันตัดสินใจช้าไอ้เหี้ยพอเขาสนใจอ่ะมึงก็ไม่ไปไงตอนนั้นน่ะถ้ามึงไปตั้งแต่ตอนนั้นมึงก็โอ้โหไม่ได้อยู่นี่ละแล้วก็ เอ่อมันไม่แน่นอนแล้วจริงๆเออส่วนตัวนะผมมองว่าเราต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะยังกลับมาสนใจไอ้เหี้ยตู้หรือเปล่าถ้ามันไม่มีใครสนใจจริงจากทางฝั่งของลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ย ผมมองว่าอาจจะต้องพึ่งทีมในยุโรป เออต้องพึ่งทีมในยุโรปไม่รู้แหละว่าทีมอะไรอะแต่ว่า มันต้องไปแน่นอนอะถ้าไม่ไปก็ไม่ได้อยู่อะถ้ามาเชลซีก็นั่งนั่งยาวๆรอรับค่าเหนื่อยยาวๆนะครับส่วนตัวนะผมมองว่ายังไงยังไงก็ต้องไปอยู่ดีสำหรับเรื่องราวของไอ้ตู้นะครับ มาอัปเดตเรื่องของจอห์นดูรันกันบ้างนะครับเป็น Breaking News นะครับรายงานจากแมตต์ลอนะครับนักข่าวเทียร์หนึ่งนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย เชลซีนะครับได้รับอนุญาตจากแอสตันวิลล่านะครับในการเจรจาข้อตกลงส่วนตัวกับจอห์นดูรันแล้วเชื่อว่าตอนนี้ในดีลของดูรันระหว่างเชลซีและแอสตันวิลล่าเนี่ยซึ่งอาจมีมูลค่าสูงสุดถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ นั้นตกลงกันได้คร่าวๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดีลนี้นะก็ยังคงมีอุปสรรคอยู่เนื่องจากเชลซีนั้นจะรอดูความประพฤติของจอห์นดูรันเมื่อก่อนนะครับก่อนตัดสินใจที่ จะเอาจริงๆนะ เฮ้ยผมตกใจมากเว้ยตกใจเพราะอะไรรู้ไหม แมตต์ลอนะครับบอกว่าซึ่งอาจมีมูลค่าสูงสุดถึง สี่สิบ ล้านปอนด์เลยอะโอ้โห ส่วนตัวผมมองว่ามันแพงเกินเว้ยด้วยนักเตะที่ ไม่ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวจริงของทีมอยู่แล้วแล้วซึ่ง ทั้งฤดูกาลน่ะยิงไปแค่หกลูกอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปที่ผมบอกทุกๆคนแล้วนะว่าฟอร์มไม่ได้ดีกว่านั้นแจ็คสันดีกว่าอีกสำหรับจอห์นดูรันนะแล้ว สี่สิบ ล้านปอนด์น่ะผมมองว่ามันเป็นค่าตัวที่แพงไปเออผมมองว่าสักยี่สิบห้ากำลังดี ยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยซึ่งตอนนี้เนี่ยแอสตันวิลล่านะครับก็มีปัญหาเรื่องของ Financial Fair Play ต้องรีบขายนักเตะก่อนถึงสิ้นเดือนนี้ ผมมองว่าเชลซีคุยได้เว้ยอย่าไปโง่เลยเพื่อน อย่าไปโง่จ่ายถึงสี่สิบล้านเลยมันมันดูแบบเป็นคนเหมือนไม่มีสมองอ่ะเออเหมือนตอนนี้เขาก็ต้องเร่งขายนักเตะอยู่แล้วอ่ะเราไม่ต้องไป เล่นตามหมากรุกเขาหรอก เราต้องเล่นตามเกมของเราเราต้องมีเหลี่ยมบ้าง ไม่ใช่ว่าเอ้ยดูเหมือนว่าเจ้าของรวยจะจ่ายจ่ายจ่ายอย่างเดียวสี่สิบล้านมันเป็นเงินมหาศาลเราสมมุตินะซื้อยี่สิบล้านยี่สิบห้า ยี่สิบล้านเนี่ย อีกยี่สิบล้านอ่ะเราไปเสริมตำแหน่งอื่นได้เยอะเลยไม่ต้องเป็นตำแหน่งที่เก่งก็ได้แต่เป็นตำแหน่งแบบสำรองสำรองก็ได้แล้วก็ซื้อนักเตะมาได้อ่ะเออถูกปะอันนี้คือส่วนตัวของผมที่ผมคิดนะครับก็อยากให้เชลซีมีเหลี่ยมเล่นิดนึงในเรื่องของจอห์นดูรันนะครับซึ่งค่าตัวสี่สิบล้านเนี่ยมันแพงเกินไปเออก็มารอดูกันแล้วกันว่าจะจ่ายกี่บาทกันแน่นะครับ ยังไม่จบนะครับสำหรับเรื่องของไมเคิลโอลิเซ่นะครับก็เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับตอนนี้นะครับแมตต์ลอนะครับบอกว่า คริสตัลพาเลซเนี่ยน่าจะอยากได้เงินล้วนสำหรับค่าตัวของโอลิเซ่ถึงแม้ดีลกับเชลซีนั้นจะมีโอกาสที่จะส่งนักเตะ มายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ที่เซลเฮิร์สปาร์กก็ตาม ตอนนี้นะถึงแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกและนิวคาสเซิลเนี่ยได้มีการติดต่อหาคริสตัลพาเลซแต่ตอนนี้เนี่ยเชลซีก็คือทีมที่นำอยู่นะในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆเป็นตัวนำเป็นทีมเต็งนั่นแหละที่คุยกับคริสตัลพาเลซในตอนนี้นะครับก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับที่สนใจจริงๆ ส่วนตัวผมผมก็ยังจะบอกไปนะครับถ้า อ่ะไม่มีค่าตัวก็แล้วไปอ่ะสมมตินะ ไม่ได้มีแค่ค่าตัวก็แล้วไปแบบมีแลกนักเตะอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามีเรื่องของค่าตัวส่วนตัวผมผมมองว่า ก็ไม่ควรจะแพงเกินไปเออสักหกสิบล้านห้าสิบล้านเนี่ยได้อยู่ถ้าเทียบกับฟอร์มจริงๆนะครับฤดูกาลนี้ เอ่อไมเคิลโอลิเซ่นะครับยิงไปทั้งหมดสิบลูกนะครับโอ้โหถือว่าก็ฟอร์มดีนะเออฟอร์มดีจริงๆฟอร์มดีกว่าโนนี่มาดูเอเก้อีกสำหรับเอ่อเรื่องของลูกประตูแล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมนะครับเออก็มารอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับดีลของไมเคิลโอลิเซ่นะครับ มาที่เรื่องราวของเอียนแมดเซนกันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับบอกว่า แอสตันวิลล่านะครับได้สอบถามถึงเอียนแมดเซนที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบห้าล้านปอนด์หลังจากคาดว่าดอร์ทมุนด์นั้นไม่น่าจะจ่ายในมูลค่าเท่ากับค่าฉีกฉีกสัญญานะครับโอ้โห เอาตรงปะคือดอร์ทมุนด์เนี่ยมีความได้เปรียบกว่าแอสตันวิลล่าอยู่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเพราะว่าดอร์ทมุนด์นั้นหลังจากที่ยืมตัวของเอียนแมดเซนไปเนี่ย ได้มีออปชั่นเซ็นสัญญาถาวรในราคาสามสิบห้าล้านปอนด์แต่ว่าดอร์ทมุนด์นั้นมันไม่เอาไง เออมันจะเล่นเหลี่ยมว่าอยากได้ราคาน้อยกว่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าเห็นแบบนั้นปุ๊บก็ได้มาทาบทามแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนตัวผมผมมองว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะเนี่ยใจน่าจะอยู่กับดอร์ทมุนด์แต่ว่าถ้ามีแอสตันวิลล่าสนใจมันก็ไม่แน่จริงๆถ้าจ่ายค่าฉีกสัญญาอยู่ที่สามสิบห้าล้านน่ะเออผมมองว่าเชลซีก็ไม่ควรจะยอมนะเพราะว่านี่ก็คือนักเตะยอดเยี่ยมแบ็กซ้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเว้ย ดีกรีเนี่ยเล่นกับดอร์ทมุนด์เนี่ยโคตรเก่งฟอร์มแม่งโคตรดี คือตอนนี้นักเตะพัฒนาไปเยอะมากๆแล้วอ่ะแล้วราคาแค่สามสิบห้าล้านอ่ะมันไม่ได้มากมายมหาศาลเลยเออส่วนตัวนะผมมองว่าจ่ายไปเหอะถ้าทีมไหนอยากได้สำหรับในตัวของเอียนแมสเซนจริงๆนะครับผมก็อยากให้น้องย้ายสักทีนะเพราะว่า อยากให้น้องเป็นตัวจริงเออเพราะว่าอยู่เชลซีเนี่ยน่าจะเบียดยากมีทั้งกูคูเรย่ามีทั้งเบนชีวิลอะไรประมาณนี้เออน่าจะเบียดตัวยาก ถ้าได้ย้ายทีมจริงก็อยากให้ย้ายขาดไปเลยนะสำหรับในตัวของเอียนแมสเซนนะครับ มาที่เรื่องราวของคอนนอร์กาลาเกอร์นะครับก็เป็นรายงานจากแมตต์ลออีกแล้วนะครับทุกคนครับก็ แมตต์ลอนะครับบอกว่าแอสตันวิลล่ายังคงสนใจคอนนอร์กาลาเกอร์อยู่แต่พวกเขาเนี่ย เอ่อจะเซ็นกับนักเตะเชลซีเข้ามาก็ต่อเมื่อ จอห์นดูรันย้ายไปเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับโอ้โหถือว่ารอดีลนี้น่าจะรอส่วนตัวผมมองว่าแอสตันวิลล่าก็ยังไม่ละเลยสายตานะที่ยังจะสนใจกับคอนนอร์กาลาเกอร์แต่ไอเรื่องของ swap deal เนี่ยจอห์นดูรันมาเชลซี เอ่อคอนนอร์กาลาเกอร์ไปแอสตันวิลล่าเนี่ยผมมองว่าเชลซีน่าจะไม่เอานะเพราะว่ามันก็ไม่คุ้มอ่ะดูจากฟอร์มแล้วแล้วก็กาลาเกอร์ดีกว่าทุกอย่างเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของการได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ผมมองว่าเชลซีไม่น่าจะเอาสำหรับเรื่องของการ swap deal แต่ถ้าเป็นเรื่องของการขายตรงๆเนี่ย อันนี้ไม่แน่เพราะว่าแอสตันวิลล่านั้นก็ให้ความสนใจมาตั้งแต่โอ้โหปิดฤดูกาลแล้วอะก็คือสนใจเลยสำหรับเรื่องของ กาลาเกอร์นะครับก็มารอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับอนาคตนะครับ ปิดท้ายก็ที่เนย์มาร์บราซิลนะครับก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับก็รายงานจากโรมาโน่เลยนะครับบอกว่า เอสเตวาวิลเลียนเนี่ยตรวจร่างกายที่บราซิลเสร็จสิ้นแล้วในฐานะนักเตะคนใหม่ที่เชลซีนะครับก็น่าจะมาเล่นกับเราในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับเออแต่ถ้าฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะครับเพราะว่านักเตะนั้นยังอายุน้อยเกินไปนะครับอืมก็มารอดูกันแล้วกันว่า จะชูเสื้อตอนไหนเออประมาณนี้ดีกว่านะครับนี่คือเรื่องราวของวันนี้นะขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันเพื่อนๆเจอกัน